แต่หน้าเต็มมากเลยเนาะ สวยอะคางดูแบบว่าเรียวยาวสวยมาก หน้าไม่ช้ำเลย หน้าไม่มีอาการแบบว่าเขียวช้ำอะไรทั้งสิ้นเลย เหมือนคนที่หลับตื่นมาแล้วหน้าเต็มหน้าอิ่มอย่างนี้เลยนะจ๊ะโอ้โหสวยมากค่ะคุณผู้ชมเคสนี้นะคะ เติมไขมันหน้าเด็ก นี่วันนี้แค่1วันแค่นั้นเองนะจำได้ไหมเมื่อวานเนี่ยที่คนไข้เติมไขมันหน้าเด็กไปคุณผู้ชม มีปัญหาใต้ตาที่มันคล้ำมันหมองมันดำนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยดูเศร้าดูหมอง แต่พอหลังจากที่เติมไปแล้วโอ้โห ใต้ตาก็เต็มหน้าก็ดูอิ่มนะคะ และที่สำคัญคือเคสนี้เนี่ยคุณหมอคือเติมไปในส่วนของคางให้ด้วยนะ จึงทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูละมุน แล้วก็ดูอิ่มดูสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะไม่เขียวไม่ช้ำเลยเห็นไหมคุณผู้ชม สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะคะ หลายๆคนบอกว่าหนูเติมไขมันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะต้องบล็อกนะคะ หนูจะต้องดามบล็อกเนี่ยไว้กี่วันคะ วันเดียว แล้วหลังจากที่แกะดามบล็อกออกแล้วเนี่ย หนูสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ไหม ได้ปกติ แต่แค่อาจจะงดแต่งหน้าแค่นั้นเองนะ งดแต่งหน้าก่อนนะคะ 7 วันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเวลาที่เขาจะฉีดไขมันเข้าไปเนี่ยจะเผยเป็นรูแผลเล็กๆเล็กนิดเดียวแค่นั้นเอง เราอยากจะให้รูแผลนี้มันปิดหายสนิทก่อนถึงจะสามารถแต่งหน้าได้ เพราะว่าบางทีนะ เราแต่งหน้าเครื่องสำอางมันไปตกค้างนะคะ มันเข้าไปอยู่ในส่วนของจุดนะคะ ที่มันเป็นรอยแผลเนี่ยอาจจะทำให้แผลของเรานะคะ มีปัญหาได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็ก ๆ แต่ถ้าเรานะคะแต่งหน้าแล้วเนี่ยคลีนหน้าล้างหน้าไม่สะอาด มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็งดแต่งหน้าแค่ 7 วันแค่นั้นเองนะคะ สวยฉ่ำมากขอบคุณมากเลยคุณขวัญคุณน้ำฝนบอกว่าสวยมากเลยค่ะ โอ้โหละมุนมากนะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยนะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีคุณพลอยสวัสดีคุณฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีคุณน้องหนิงจ้ะสวัสดีทุกคนเลยนะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกะเสร็จแล้ว สวยมากฉ่ำเลยอะฉ่ำเลยคุณผู้ชม แล้วมันดูไม่เป็นการฉีดไขมันที่ทำให้หน้าเราดูใหญ่ แต่มันเป็นการฉีดไขมันที่ทำให้หน้าเราดูเต็ม เพราะว่าหลาย ๆ ที่ฉีดแล้วทำให้หน้าดูใหญ่ หลาย ๆ ที่ฉีดแล้วทำให้หน้าดูผิดรูป แต่ที่คิวคลินิกของเราฉีดแล้วทำให้หน้าดูสวย ฉีดแล้วทำให้หน้าดูละมุน ฉีดแล้วทำให้หน้าดูฉ่ำดูวาวแบบนี้เลยนะ นี่ในส่วนของรอยเข็มนะคะ หรือว่ารอยที่เป็นรอยผ่าตัดที่คุณหมอนะคะ เขาใช้ในส่วนของเข็มทางการแพทย์เนี่ยเจาะเข้าไปเพื่อที่จะทำการฉีดไขมันรูเล็กนิดเดียวแค่นั้นเอง เดี๋ยวรอให้น้องแกะพลาสเตอร์ออก เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ คนไข้ก็สวยมากเช่นเดียวกัน โอ้โห ขอบคุณมากเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นคนไข้นี่จะร้องไห้แล้วนะ เพราะว่าคนชมเยอะมากว่าสวยมากจริงๆ <laughs> เออเดี๋ยวยิ้มแล้วยิ่งดูหวานเลยคุณผู้ชมคางสวยมาก คางใต้ตาหน้าผากเนาะแก้มคุณผู้ชมจากที่มันแห้งมันตอบนะตอนนี้คือมันดูอิ่มแล้วก็ดูเต็มดูฉ่ำมากเลยนะจ๊ะเคสนี้ก็ทำกับคุณหมอเอค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าคุณหมอเอนี่คือมีเทคนิคมีศิลปะในการย้ายไขมันมาฉีดจึงทำให้รูปหน้าของไข้หลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันสวยมันอิ่มแล้วมันก็เต็มแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจะเอารูปก่อนทำให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวข้าวเนี่ยจะไปเอารูปก่อนทำมาให้ดูนะคะคุณผู้ชมคะใครที่รอดูรูปก่อนทำนะขอหัวใจเข้ามาเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะอยากฉีดอยากฉีดสวยมากเลยค่ะโอ้คุณพลอยก็บอกคุณตุ๊กตาก็บอกว่าสวยมากนะคะเมื่อวานเห็นหน้าตัวเองเราเป็นไงบ้างตัวเองจ๋า
สวย
สวยนะใต้ตาจากที่ตอนแรกเนาะมันดูบอกว่าเป็นรอยแบบว่าค้ำๆคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันหายหมดเลยเนาะ มันดูฉ่ำมันดูอิ่มแล้วมันดูเต็มมากนะเราอยากแก้ไขปัญหาจุดไหนเป็นพิเศษ
ตอนแรกขมับค่ะแล้วก็แก้มตอบ
อ๋อ อยากได้ขมับกับแก้มตอบอันนี้คืออยากเน้นเป็นพิเศษเลยใช่ไหมขมับกับแก้มตอบโอ้โหแต่นี่คือคุณหมอบอกว่าเติมให้เต็มทั้งหน้าเลยอะแล้วสวยมากคุณผู้ชมเคสนี้นะคือมันอิ่มมากเลยอะแล้วรอยแผลนี่เป็นแค่รูเล็กๆตรงเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยที่น้องแต้มเบตาดีนแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูเนี้ยมันเป็นแค่รูเล็กๆแค่นั้นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมเอารูปก่อนทำให้เราดูนะคะมาเดี๋ยวให้น้องเนตตี้นะจ๊ะขอดูรูปก่อนทำหน่อยนะเดี๋ยวให้น้องเนตตี้เอารูปก่อนทำให้ดูนี่คือหลังจากที่ทำไป1วันนะ1วันแค่นั้นเองคุณผู้ชมสวยมากงานดีทุกเคสเลยจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยครับผมคุณขวัญคะนะคุณขวัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะโอ้อันนี้คือรูปก่อนทำจริงเหรออันนี้คือก่อนที่จะทำการผ่าตัดคุณผู้ชมดูนี่ นี่คือรูปหน้าเดิมของคนไข้เคสนี้ก่อนที่จะทำการผ่าตัดหน้าตาเดิมน่ารักนะหน้าตาเดิมสวยเลยนะคุณผู้ชมแต่มันขาดนะคะมันไม่อิ่มไงมันไม่เต็มมันไม่ฟูนะคะอยากเติมแก้มแก้มสองข้างมันไม่เท่ากันเห็นปะอยากเติมแก้ม อยากเติมแก้มให้มันดูเต็มอยากเติมใต้ตานะคะให้มันดูเต็มอยากเติมขมับให้มันดูสวยแล้วดูนี่พอหลังจากที่เติมไป โอ้โห สวยมาก หน้าเปลี่ยนไปเลยจริงๆและหน้าดูเด็กลงเนาะแล้วผิวมันดู bright ผิวมันดูฉ่ำผิวมันดูบอกว่าอิ่มน้ำมากคุณผู้ชมเพราะว่าเคสนี้ก็ใช้เทคนิคแบบ PRP ไปด้วยนะคะการที่เราใช้เทคนิค PRP แบบนี้ก็จะทำให้หน้าของเรานะคะฉ่ำแล้วก็อิ่มมากเลยนะคุณฝนบอกว่าต่างกันมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะแล้วสวยมากเจ็บไหมตัวเองบนใบหน้าที่เราฉีดไขมันไป
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอปกติเลย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บอะไรทั้งสิ้นเลยปกติทุกอย่างโอ้โหสุดยอดมากเลยนะเพราะฉะนั้นใครอยากฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะบอกเลยว่ามาที่คิวคลินิกแล้วคุณจะไม่ผิดหวังด้วยเทคนิค Cool Fat ด้วยเทคนิคใหม่ที่เรานำไขมันไปสกัดเย็นแล้วถึงจะนำมาฉีดบนใบหน้าของตัวคนไข้เนี่ยจึงทำให้ไขมันที่เราฉีดไปมันอิ่มมันเต็มมันฟูไม่ต้องฉีดจนเกินแต่เราฉีดให้มันพอดีนะคะแล้วมันจะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะคะเพราะว่าด้วยเทคนิคด้วยการฉีดนะคะแล้วก็ด้วยการปั่นสกัดเย็นเนี่ยจึงทำให้ไขมันนะคะมีชีวิตมากที่สุดแล้วก็อยู่ติดคงทนถาวรด้วยนะเราตัดสินใจนานไหมคะกว่าที่เราจะเลือกมาฉีดไขมันกับที่คิวคลินิก
ไม่นานเลยค่ะเห็นเห็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นานเลย เห็นรีวิวปุ๊บต้องรีบจัดเลยนะ เพราะว่าเรามีปัญหาอยู่นะคะ พอหลังจากที่มาจัดแล้วโอ้โหหน้าสวยหน้าอิ่มหน้าเต็มและหน้าละมุนมากดูดิเนี่ยใครที่กลัวนะบอกเลยว่ามาที่นี่นะคะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ ราคาเท่าไหร่คะราคาตอนนี้ฉีดไขมันหน้าเด็ก เริ่มต้นนะ 13,900 จากเคสนี้ก็ใช้ไขมันจากบริเวณต้นขาเนาะของเรานะคะ ที่นำมาฉีดบนใบหน้านั่นเองนะเราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอาจุดไหนแล้วคุณหมอจะประเมินให้เราอีกทีนึงนะต้นแขนต้นขาหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนที่มันมีปัญหาไขมันสะสมนะคะแล้วก็ดูดไขมันตรงนั้นออกมาแล้วก็เอามาสกัดมาฉีดบนใบหน้าของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ คุณจันบอกว่าสวยค่ะอยากทำบ้าง อยากให้บอกหน่อยเร็วใครอยากฉีดไขมันแบบเราบอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่าเราฉีดแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สวยดูละมุนมากชอบมากเลยค่ะ
สวยดูละมุนชอบมากชอบคางเนาะฉีดแล้วหน้าเรียวเลยอะฉีดแล้วหน้าแบบอิ่มเต็มเลยฉีดแล้วหน้าเด็กจริงนะคุณผู้ชมนะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กต้องมาฉีดที่คิวคลินิกเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชมด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไงเจอกันอีกทีหนึ่งเคสนี้7วันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันนะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วที่สำคัญเลยฝากโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะจองศัลยกรรมแพ็คคู่คุณผู้ชมคะแพ็คคู่นะที่นี้คือฉีดไขมันก็ได้แล้วก็ทำจมูกด้วยก็ได้ลดสูงสุดถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวอ่ะใครอยากจะได้โปรโมชั่นลดราคาสูงสุด 5,000 บาทเพียงแค่คุณจองทำศัลยกรรมมา2หัตถการนะใครที่อยากจะทำหนังหน้าท้องบวกกับหน้าอก ไปเลยรีบไปเลยใครที่จองมาแล้วอย่างหนึ่งแล้วอยากจะจองอีกอย่างหนึ่งเพิ่มนะเพื่อที่อยากจะได้ส่วนลดทัก inbox เข้ามารัวๆได้เลยนะจ๊ะส่วนลดสูงสุดถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวใครที่อยากได้ inbox เข้ามาได้เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ